คันนี้คือ Porsche Cayenne นะคะ S E Hybrid Coupe คันนี้เป็นรถประกอบที่มาเลเซีย ทำสำหรับประเทศไทยโดยเฉพาะเลยนะคะ เรามาดูกันว่าคันนี้เขามีอะไรบ้าง ติดตามกันได้เลยค่ะ คันนี้นะคะเขามีกล้องมองรอบคันเลย นะคะ เราจะเห็นเนี่ยเป็นเซ็นเซอร์ของเขามีกล้องมองรอบคัน แล้วก็เห็นตัวนี้ไหมเนี่ย โลโก้ Porsche นี่เด่นชัดเลย ไฟของเขาเนี่ยเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะคะเขาเรียกเป็นแบบ Metallic แอล อี ดี เลย แต่นี่เรามาวิ่งกลางวันเราก็จะมองไม่เห็นเนี่ย ไฟของเขาเป็นชั้นๆชั้นๆเลย แต่ถ้ากลางคืนนี้ก็สวยมาก เขามี ระบบแบบว่าไฟส่องเนี่ย ป้องกันแบบไม่ไม่ไป รบกวนคันหน้าด้วยนะคะ และนี่ก็คือเป็นช่องระบายอากาศของเขา ค่ะคันนี้ รถคันนี้เขาจะมีสีอยู่สามสี ก็คือสีขาวสีดำแล้วก็สีเมทัลลิก นะคะ แล้วก็นี่เราก็จะเห็น โลโก้ของเขาเนี่ยเขียนว่ารู้ว่าเป็น e-hybrid นะคะ อันนี้มีเซ็นเซอร์พวกระบบความปลอดภัยของเขาที่เวลาเราขับนะคะ จะคอยแจ้งเตือนต่าง ที่จับประตูของเขาเนี่ยจะ สีเดียวกันกับตัวไอ้สีตัวตัวถังรถเนี่ยนะคะ แล้วก็เขาเป็นแบบ keyless คือถ้ากุญแจอยู่ที่ตัวนี้แค่จับก็เปิดได้ละ นะคะ คันนี้จะเป็นแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ แล้วก็คาลิปเปอร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีแดง คันนี้จะพิเศษมาเลย แล้วก็เนี่ยจะมี เอ่อ Porsche โลโก้ Porsche ทั้งตรงที่คาลิปเปอร์แล้วก็ตรงล้อแม็กของเขา ล้อแม็กเขาจะเป็นสีเทาค่ะ ส่วนไฟท้ายเนี่ยเขาก็จะเป็นแถบ ยาวของเขาออกมาเลยนะคะ ฝาหลังข้างหลังนี่ก็จะเป็นแบบเออเป็นรถแบบคูเป้เขาก็จะเทลาดลงมา อ่าฝาท้ายเขามี kick sensor อยู่ด้านท้าย นะคะ แล้วเวลาปิดเราก็จะกดปิดตรงนั้นเออด้านบนนั้นก็ได้ หรือว่าจะใช้ kick sensor เดี๋ยวเขาก็จะปิดให้ แบบนี้เอง กว้างเลยอยู่ แล้วถ้าจะเปิด ก็คือเปิด อ๋อ นี่เป็นพวกยางอะไหล่เขาเป็นพวกชุดปะยางฉุกเฉิน นะคะ อย่าไปลื้อของเขามาก มาดูด้านในรถของเขาคันบ้างนะคะคันนี้ที่นั่งของเขาจะเป็นปรับไฟฟ้าทั้งสองส่วนเลย นะคะว่าลักษณะ ที่นั่งเขาปรับไฟฟ้าปรับได้สิบสี่ทิศทางเลยนะตัวนี้ทั้งสองฝั่งเลย ที่นั่งก็อกกระชับดีแล้วก็พวงมาลัย พวงมาลัยของเขาก็ เรียกว่าที่ได้ขับมาพวงมาลัยก็กระชับมือนะ ส่วนแป้นเบรกก็จะเป็นสีเงินค่ะ นี่มาดูปุ่มสตาร์ทของเขาอะปุ่มสตาร์ทเขาจะอยู่ตรงนี้ Drive System Active Press the engine start button to switch อ๋อเห็นไหมเนี่ย Cayenne S E-Hybrid Coupe มาพร้อมกับเครื่องยนต์ วี หก Turbo สามจุดศูนย์ ลิตร สามร้อยห้าสิบสาม แรงม้า ผสมผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ก็มีกำลังรวมกันอยู่ที่ ห้าร้อยสิบเก้า แรงม้า ของเขาเนี่ยอยู่ตรงนี้นะปรับก็เหยียบเบรกเวลาเราปรับเนี่ยเขาก็จะเป็น R เนี่ยจะเป็น เนี่ยอยู่ที่ R N D เนี่ยปรับขึ้นลง N แล้วก็ D ก็อยู่ตรงนี้ แต่จะมีกล้องมองรอบคันด้วยนี่ใครไปยืนอยู่ข้างหน้ารถก็ก็จะมองเห็น มีกล้องรอบมองคันถ้าจะจอดก็กด P นะคะ ส่วนระบบแอร์ระบบแอร์ต่างๆเนี่ยก็เนี่ยอยู่ตรงด้านนี้ก็ใช้ง่ายนะเป็นปรับแบบง่ายๆเลย นี่เขาจะมีช่องเสียบ ยู เอส บี แต่จะเป็นแบบ Type C อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็รองรับตัว iOS แล้วอีกอันหนึ่งที่เราต้องดูเด่นของเขาเนี่ย อ่ะตัวนี้เขาจะมีเอ่อม่านเพียงแต่เราแตะที่ตรงนี้นะเมื่อกี้แตะเปิดแล้วพอกดตรงนี้อ่ะเนี่ยเขาก็จะปิดอ่ะ แตะเบาๆ เราก็ตามมือเราต้องกดนะไม่ได้เออไม่ได้หยุดไม่ได้ออโต้อะ เนี่ยม่าน แต่กระจกกระจกนั้นเปิดไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งก็คือตัวนาฬิกาของเขาตัวนี้จะมี Porsche Design นะคะอันนี้ก็เป็นจุดเด่น หน้าจอเนี่ยก็จะเป็นจอใหญ่นะคะ อันนี้ สิบสองจุดสาม แล้วก็นี้ สิบสองจุดหก แล้วก็ในส่วนนี้ก็ใสดีนะเวลานั่งส่องกระจกได้เลย <laughs> ตรงด้านหน้านี้ไอ้คันนี้เขามี Memory Seat ด้วยนะเวลาเรานั่งอยู่อ่ะใครตั้งปรับไว้เนี่ยหนึ่ง สอง สามฝั่งนู้นก็มีหนึ่ง สอง สามเวลาขึ้นมาเขาก็จะปรับให้อัตโนมัติเลยนะคะนอกจากนี้เขาก็มีโหมดให้เลือกด้วย นี่เขามีโหมดให้เลือกด้วยจะเป็นไหน Drive Mode เนี่ย จะเป็น Sport Sport Plus แล้วก็ hybrid auto ที่เราตั้งอยู่ก็เป็นตัว hybrid auto เพราะรถคันนี้เป็นรถไฮบริดนะคะที่นั่งของเขาดีไซน์นะ มีที่จับด้วย เออทั้งสองฝั่งเลย ก็ เออเพื่ออะไรนะ เหมือนนั่งเก้าอี้มากกว่ามั้ง <laughs> เหมือนนั่งเก้าอี้มากกว่ามีที่จับเวลาก้าวขึ้นลงก็ จะได้สะดวกขึ้น ที่นั่งของเขาเป็นที่นั่งแบบหนังแล้วก็จะมีตัวนี้โลโก้ Porsche อยู่ตรงด้านนี้เลย นะคะ เห็นชัด ลำโพงของเขาเนี่ยเป็นลำโพง Bose นะรอบคันเลย เครื่องเสียงดีมาก มาดูด้านหลังกันนิดหนึ่งรถคันนี้เขาเป็นแบบคูเป้คูเป้แล้วก็จริงๆแล้วก็คือรถแบบท้ายลาดนะ แต่เวลาเรานั่งเราไม่ได้รู้สึกอึดอัดเลยนะคะ เพราะว่าเออ เหลือ ความสูงส่วนนี้ยังเหลืออีกเยอะ แล้วก็ข้างในดูโปร่ง อีกอีกเรื่องหนึ่งที่ช่วยให้ดูโปร่งก็คือว่าที่เขามี เนี่ยหลังคาที่เขาสามารถที่จะเปิดม่านอันนี้ได้ พอเราเปิดม่านขับก็ดูทำให้ดูรถกว้างขึ้นแล้วก็สะดวกสบายนั่ง ไม่อึดอัดค่ะ เอาเป็นว่าเออได้นั่งด้านหลังมาแล้วนะวันนี้นี่ <laughs> จะเห็นว่ามีของนะ เพราะว่าเอาดูตามรีวิวตามจริงแล้วกัน เพราะว่าเรานั่งกันมาสามคนนะคะ นี่มีที่เท้าแขน วางแก้วได้เนี่ยนั่ง ที่นั่งของเขาก็ถือว่านั่งสบายนะเขาเป็นแบบ เออ ก็จะนั่งถ้าจะนั่งนั่งได้สามคน แต่ถ้านั่งสองคนนี้จะสบายกว่าค่ะ นี่เราก็ดึงออกเพื่อที่จะวาง แก้วน้ำได้นะคะ ด้านหลังนี้ก็มีช่องแอร์ สองช่อง แยกซ้ายขวาเลย ปรับอุณหภูมิตามความชอบได้ นะอุณหภูมิ แล้วก็อันนี้เขาจะมีช่อง ช่องเสียบ ยู เอส บี เป็นแบบ Type C ค่ะ แล้วในส่วนข้างๆนี่เขาจะมีช่องแอร์นี่เห็นไหมเนี่ย แอร์นี้เราก็ปรับได้ แล้วก็มีที่เกี่ยว <laughs> สำหรับแขวนอะไรเล็กๆน้อยๆมั้งกระจุกกระจิกไปตามนั้นเออแล้วนี่คืออะไรเนี่ย <laughs> อันนี้มีรูไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาเอาไว้ทำอะไรน่าจะเป็นดีไซน์เดี๋ยวดูซิเป็นอะไร อ๋อเป็นช่องเสียบ เป็นช่องเสียบเป็นแบบ ยู เอส บี ได้เลยนะเนี่ย เออ สองอันเลย นะมันไม่ใช่อะไร
แล้วแต่
<laughs> ยังไงก็ยังโอเค อ่ะยอมยอมถ่ายนี่ก็ได้นี่มีกระจกก็ดีนะเมื่อกี้ใส่หมวกตอนนี้ขึ้นรถก็โอเคเซ็ตผมหน่อย มีความสุข อันนี้ มีไฟ แอล อี ดี พอดูแล้วหน้าตาพอ <laughs> พอใช้ได้
ใช้ แอล อี ดี เปล่า
ใช่ <laughs> คนนี้ก็กวนจริง <laughs> เพื่อนร่วมทางคนนี้กวนมากเลย
อย่าไปเชื่อดิพี่ ไม่ได้โกนอะไรเลยผสมภาษาเขาที่
ไม่คาดเข็มขัดนะ เนี่ยเอ้ยไม่ไม่ไม่อ๋อนี่เขามีสำหรับที่นั่งหลัง เดี๋ยวนะ พอดีเราอยู่ถนนที่แคบหน่อย โอ้พอมีรถใกล้ๆนี้ร้องเลย มีรถ ระระบบเซ็นเซอร์ต่างๆ นี้เขาก็ดีนะ คอยเตือน นี่ปรับที่นั่งเข้าที่ละ เพราะว่าเมื่อกี้ขึ้นมานั่ง เออ เรานั่งไว้ที่ไหนแล้วก็กด memory ไว้เวลาขึ้นมาก็จะได้ที่นั่งตามนั้นไม่ต้องมาปรับใหม่อีกทีหนึ่ง นะคะ ส่วนไอ้กระจกมองหลังเนี่ย ตอนแรกมีความรู้สึกตอนขึ้นมานั่งครั้งแรกมีความรู้สึกเหมือนทำไมกระจกเล็กจัง แต่ปรากฏว่า เขาเรียกว่ายังไง เล็กแต่ ชัดเจน <laughs> เล็กแต่กว้างเป็นเทคโนโลยี เรียกว่าน่าจะเป็นเทคโนโลยี ค่ะ เออพูดไปตรงนั้นเดี๋ยวข้างนอกจะได้ไม่ต้องพูด พวงมาลัยนี้ก็ถือว่าพวงมาลัยของเขานี้กระชับมือทีเดียวนะสำหรับตัวเอ Porsche คันนี้ แล้วก็ เดี๋ยวกระจกมองข้าง ก็ดูแล้วไม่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 เถอะทะ ดูกำลังดี เดี๋ยวถนนแคบ ระวังต้นไม้หน่อย นี่ พอใกล้ต้นไม้หน่อยก็ร้องเตือนตลอดเวลา นี่ออกขวาเลยดีกว่ามั้ง
ข้ามสะพานเลยฮะ
อืม ข้ามสะพานก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงลำยอ ค่ะ คันนี้นะคะอย่างไอความรู้สึกในการขับเนี่ยเพราะคันนี้ใหญ่คือเวลาเราขึ้นมาปุ๊บถ้าเราไม่ปรับเก้าอี้นะที่บอกว่าที่นั่งของเขาปรับได้สิบสี่ทิศทางอ่ะเราจะมองไม่เห็นข้างหน้าเลยมีความรู้สึกว่าอาจจะตัวเราตัวเล็กนะก็จะจมลงไปก็เลยต้องปรับขึ้นมาสูงสุด นะคะ พอปรับขึ้นมาสูงสุดนี่ก็เห็นข้างหน้าชัดแล้วก็มีความรู้สึกขับรถแบบสูงอ่ะขับเหมือนลักษณะ SUV ก็ก็ชอบนะใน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 ความรู้สึกแบบนี้ ก็ อัตราเร่งของเขาก็ถือว่าดีมากนะเพราะตั้งห้าร้อยสิบเก้าแรงม้าเมื่อกี้เหยียบปุ๊บ ต้องรีบถอนคันเร่งเลยเพราะว่าวิ่งออกออกตัวทันทีเลยนะคะแต่ตอนนี้เหยียบเบาๆอยู่วิ่งอยู่ประมาณไม่ถึงร้อยเจ็ดแปดสิบ นี่พอเหยียบปุ๊บโอ้โห <laughs> เบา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  <laughs> เหยียบปุ๊บไปเลยแรงม้ามาเลยนะคะ ก็ สนุกสนาน ขับขี่เดินทาง สนุกสนานสำหรับ รถคันนี้นะคะการควบคุมต่างๆที่ช่องแอร์อะไรพวกนี้เมื่อกี้ก็ได้รีวิวไปแล้วก็ถือว่าง่าย เมื่อกี้เราอยู่ที่โหมดสปอร์ตไงคะตอนที่เหยียบคันเร่งอ่ะพอเหยียบปุ๊บ บึ้นไปเลยนะคะอันนี้เราจะเอาแบบสบายๆดีกว่าผู้หญิงขับไม่ต้องสปอร์ตมากนะโอ้นี่ Sport Plus ยิ่งจะออกตัวใหญ่เลยนะเนี่ย อ่ะ นี่ไป Sport Plus ยังไม่ทันเร่งเลยจะไปละเอาเป็นไฮบริดดีกว่าโอ้ตอนนี้มานิ่มนวลหน่อย เนี่ย hybrid auto เลยให้เขาทำงานของเขาไปดีกว่าเพราะว่าเครื่องยนต์เขาฉลาดอยู่แล้ว อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า คันนี้นะ คือเขาเป็นการผสมผสานระหว่าง Cayenne S Cayenne S นี่ก็เป็นรูปร่างรถที่เขาขายอยู่รูปร่างของเขานี่จะเป็นแบบสปอร์ต ส่วนเครื่องยนต์ตัวนี้เขาผสมผสานกับตัว E Hybrid นะคะ เมื่อเขาผสมผสานกันสองสองเครื่องสองส่วนเนี้ยผสานกันเนี่ยมันก็เลยทำให้คันนี้ของเขาที่แรงในส่วนนี้มีส่วน มากเลย ถ้ามีเงินก็ซื้อซะ หกล้านต้นๆเลยประมาณหกล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทนี่เป็นราคาเริ่มต้นนะ แล้วก็เขาก็มีเอ่อไอของเรื่องของพิเศษด้วยของเขาเนี่ยเขาเรียกว่า microsite เนี่ยนะ ถ้าเข้าไปในเว็บไซต์ของเขาเนี่ย สามารถที่จะเลือกรถไอเลือกสี แล้วก็เลือกสีทั้งภายนอกภายในของเขาได้ด้วย เราสามารถที่จะออกแบบได้นะว่าเราต้องการแบบไหน อันนี้เขาทำขึ้นมาสำหรับคนไทยโดยเฉพาะเลย ถ้าดีก็ไว้รถเขาออกมาแล้วก็ไปลองขับดูนะ อย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งเชื่อ โอเค